บ้านค่อยเอิญบักเคียบบ้านเจ้าเอิญว่าจังไดนอสวัสดีค่ะทุกคน นานๆมาทีลพบุรีบ้านเฮา มาเยี่ยมแม่ทีไรพลาดไม่ได้เลยกับสวนหลังบ้าน มีอะไรเก็บไปให้หมดค่ะ น้อยหน่าที่บ้านแม่ดกมากค่ะทุกคน เคล็ดลับแม่บอกปุ๋ยขี้ค้างคาวไงลูก ปกติต้นนี้ดูๆแล้วมันจะโทรมมากค่ะ มาทีไรก็ไม่เห็นติดลูกสักที เอาปุ๋ยขี้ค้างคาวมาให้แม่ใช้ดูนะคะ แกใส่ทุกสัปดาห์ค่ะ ตอนนี้สภาพเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคน ไม่รู้จะเก็บลูกไหนก่อนเลยดกมาก เป็นน้อยหน่าพันธุ์พื้นเมืองค่ะ ลูกก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มาสวนหลังบ้านแม่ เหมือนได้ย้อนวัยไปตอนที่เรายังเด็กๆ เก็บทุกอย่างในสวนที่กินได้ ยิ่งถ้าได้กินผลไม้ที่สุกคาต้นนะโหอร่อยมาก ปุ๋ยมูลค้างคาวนะคะ มันจะช่วยเร่งตาดอกช่อดอกได้ดีทำให้ขั้วเหนียวลูกดกค่ะ ยิ่งถ้าเป็นไม้ประดับโชว์ใบโชว์ดอกตัวนี้เหมาะมากเลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้สีสวยสด แล้วก็บานทนไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ มูลค้างคาวที่เราใช้นะคะ จะเป็นมูลค้างคาวกินแมลงค่ะ หมักด้วยจุลินทรีย์ธรรมชาติก็คือ EM นั่นเองค่ะ ใช้เวลาในการหมักเนี่ยนานกว่า 12 เดือนเลย ไม่มีส่วนผสมของเปลือกสับปะรด ไม่มีส่วนผสมของเกลือ แต่จะเพิ่มเติมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็เปลือกไข่บดละเอียดด้วย ก็จะได้แคลเซียมและสารไล่แมลงจากเปลือกไข่ด้วยค่ะ ยังมีประโยชน์อีกมากมายจากมูลค้างคาวหมัก ซึ่งใช้แทนปุ๋ยเคมีได้เลยค่ะ ประหยัดสุดๆ ตัวนี้จะเป็นแบบน้ำนะคะ หัวเชื้อเข้มข้นมากก่อนใช้ต้องผสมน้ำด้วยนะคะ อัตราส่วนการใช้ก็คือ 10 cc ต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ 1 แกลลอนบรรจุที่ 1 ลิตร ผสมน้ำได้ถึง 100 ลิตรเลย สนใจน้ำหมักมูลค้างคาว ดูข้อมูลเพิ่มเติมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย